เอ๊ะวันนี้มีอะไรให้ดูบ้างนะ What? อะไรวะมึงทำแบบนี้ไม่เหมาะสมนะเว้ย <sighs> เธอเป็นอะไรเนี่ย คือว่าฉันโดนยายนั่นตบมาน่ะ เฮ้ย ไม่ไหวจริงๆเลยยายนั่นเนี่ยขี้เหร่ขี้เหร่ชะนีก็เหมือนชะนี แต่ฉันไม่รู้นี่ว่าเขาเป็นองค์หญิง เธอก็แค่ซื้อของเล่นเด็กกระจอกกระจอกมาใส่น่ะ อย่าไปกวนใจไอ้ชะนีนั่นเลย มามามาเดี๋ยวแต่งตัวให้ เอ๊ะผมออกมาจะเป็นยังไงนะหุบปาก แบบนี้สิดี เดี๋ยวแต่งหน้าแต่งตาให้ เอาชุดนี้ไปใส่ซะ เหรอ ขออนุญาตนะ ผมขี้เกียจตัดอะ ค่อยยังชั่วหน่อย ต่อไปก็ขจัดคนที่จะมาทำร้ายเธอสินะ เธอไปก่อน โอเคจ้า โทษทีนะขี้เกียจตัดต่ออีกแล้วเรา